ครับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ผู้อยู่ทั้งบ้านโอ้ยห่อนหลายพี่น้อง FC เลย วันนี้ถึงเวลาสมควรครับพี่น้อง FC ทุกท่านตามแนวทางน้องเส้นหมี่งวดวันที่2พฤษภาคม 2567 รูปแบบแนวทางจับคู่ล่างหลายคนหลายคนถามมาหลายครับพี่น้อง FC ทุกท่านว่าอีหลายสิจับออกมาลักษณะใดๆหลังจากแนวทางที่ปล่อยไปก่อนหน้านั้นก็คือ สูตรเดินดีมาบนล่างก็คือเลขสองตัวเลขสายวิ่งนะพี่น้องปล่อยไปก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ว่ามือนี้สิมาจับคู่ให้เบิ่งระวังนัดหลักหน่วย หรือว่าล่างเสี่ยวมาลักษณะใดครับ ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ตามทีมงานไปครับพี่น้อง ออกข้างนอกก็ได้พี่น้องฮ้อนหลายต้องอยู่แต่ข้างในก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานกับน้องสินมีน้ำแน่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไปเอาไปบอกไปจากกับอีหลาสินมีครับพี่น้อง FC ทุกท่านรอน้องสินมีแป๊บหนึงงามบ่พี่น้องทะเบียนงามๆเลยพี่น้อง FC ฝันเกี่ยวอยู่เลยพี่น้องฝันเกี่ยวรถคันนี้อยู่ขึ้นเดี๋ยวสิบอกสู่พี่น้องฟังก็มื้อนี้มาฟังตามตัวเลขแนวทางน้องสินมีซะก่อนเฮ็ดเองฝันเกี่ยวกับรถคันนี้ล่ะทะเบียนเลขงามบ่พี่น้อง พี่น้อง FC ท่านใดอยากฟังว่าฝันได้ใดแอดเกี่ยวกับรถคันนี้เดี๋ยวอาจจะลงคลิปให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้ฟังพร้อมๆกันแล้วก็ว่าเป็นชุดต่องวดเอ้ยเป็นชุดฝันต่องวด ก็ฝันเมื่อคืนนี่นำใส่กันพี่น้องเพราะว่าฝันช่วงต่องวดน่ะมันสั่นจะไปบอกไปจาครับพี่น้อง FC ทุกท่านกับตัวเลขแนวทาง7350นี่แหละว่ามันฝันจังไดมื้อนี้อยู่กับน้องสินมีครับกับเราไปจากับน้องเส้นหมี่พี่น้องสวัสดีหลายเส้นหมี่ครับพี่น้อง FC บรรยากาศฮ้อนหลายพี่น้องเหงื่อแตกเหงื่อแตนว่าล่ะบ้านพี่น้องฮ้อนคือบ้านแอดบ่
ออนไลน์จากสิยังบ่ยังบ่เฝ้าเว้าเฝ้าหนีอะไรอยู่เนี่ยออนไลน์
ฮ้อนคือบ้านแอดบ่ซั่นเนี่ย
สำหรับมื้อนี้เป็นจับคู่ล่าง
อ่า
จับคู่ล่างของเฮาในงวดที่แล้วบ่ผ่านบ่เข้า
อ่า
อันนี้เว้าตามตรงบอกตามตรง
อ่า
แต่ว่าสูตรบนของเฮาลงมาอยู่ล่าง
อืม
ก็เลยบ่ผ่านอีกแล้ว
อ่า
บอกไว้ก่อนย่านเพิ่นว่าเอางวดว่าหันก็บ่เห็นเข้าก็บ่ได้ว่าเข้าก็บอกว่าบ่เข้า
เออเพิ่นบ่ได้เข้าเนาะ
เนี่ยอันนี้เป็นสูตรบนงวดที่แล้ว9มันเด่นอยู่ที่9หลักหน่วยอยู่ที่7
อ่า
มาเป็น9779ก็ลงไปอยู่ล่าง แต่ว่าตัวนี้มันเป็นสูตรบน
อ่า
สูตรบนของเขาสูตรบนของเขาลงไปอยู่ล่าง
อ่า
สูตรล่างมันก็เลยกลายเป็นว่ามันบ่ผ่าน
อ๋อ
เลยกลายเป็นบ่ผ่านสำหรับงวดนี้
อ่า
ถ้าท่านใดที่ ยังอยากติดตามยังอยากรุ่นอยู่
เออ
กับมึงก็ได้ก็ติดตามต่อได้แต่ว่าถ้าด้านไหนบอกว่าอุ้ยเอาแค่ไปเปรียบเทียบไปซื้อกับลองไว้พิจารณามึงไปซื้อก็ได้
อืม
บ่ได้ว่ากันบ่ได้บอกว่าต้องตามเด้
เออ
เอาให้สู้มึงเอาให้มึง
เป็นว่าไม่เฮาลางขวดลางคนมีสูตรดับ
แม่นสูตรมันก็มีเข้ามีหลุด งวดใดมันบ่ผ่านเขาก็บอกว่าบ่ผ่านงวดใดผ่านเขาก็บอกว่าผ่าน
อืม อืม
เขาก็บ่ได้ตัวงวดก่อนพุ่นก็ผ่าน
อืม
งวดวันที่1 เมษายนนั่นผ่าน แต่ว่าวันที่16 เมษายนบ่ผ่าน
เออ
แสดงว่า2 พฤษภาต้องผ่าน
มันต้องเป็นงวดเนาะ
<laughs> มันต้องงวดเว้นงวด
มันต้องไว้งวดเว้น
<laughs> ต้องประมาณนี้
เว้นงวดงวดเว้นงวดพี่น้อง
ก็ลองไปพิจารณากันเบิง สำหรับหลักสิบล่าง หลักสิบล่างของเขาอยู่ที่2
เออ
4 5 9 2 4 5 9เป็นหลักสิบล่าง
สอง เออ
แต่เขาจะให้เด่นไปอยู่แค่2ตัวที่เขาจะเอาไปจับ ก็คือทุกงวดนั่นแหละ
อืม
เขาจะให้อยู่ที่เด่นที่5แล้วก็เด่นที่9เด่น5กับ9นอกนั้น2กับ4จะเป็นตัวรองเขาจะบ่นำไปจับคู่จะบ่นำไปพิจารณาเพราะว่าในสูตรของเรามันไม่เด่น
อืม อืม
ตามสูตรของเขามันจะเด่นอยู่ที่5กับ9เป็นหลักสิบ5กับ9เป็นหลักสิบกสินำมาจับคู่ค่ะจับคู่กับหลักหน่วยล่าง ก็คือ90123
อ่า
90123เป็นหลักหน่วยล่างกสินำมาจับคู่นี่เห็นเบิ่งอันนี้เป็นหลักสิบ
อ่า
หลักสิบตัวที่บ่เด่นก็คือ2กับ4แต่ว่าตัวที่เด่นที่เขาจะนำไปจับคู่ จะนำไปเฮ็ดเป็นตัวเน้นตัวเด่นก็คือ5กับ 9คือ5กับ9จะนำมาจับกับสูตรล่างของเขา
เออ
อันนี้คือตัวล่าง
อ่า
ตัวนี้เป็นหน่วยล่าง
เหนือล่าง
ก็คือ90123
เออ
เป็นหลักหน่วยล่าง เขาก็จะเอาเลข5กับ9ที่เป็นหลักสิบมาจับคู่กันก็จะได้อยู่ที่59 59 50 51 52 53 90 99 90 91 92และก็93 10คู่คือเก่าเหมือนเดิม
เดี๋ยวจะสู้ไม่เป็นเท่านี้พี่น้อง
อันนี้จะเป็นตัวที่เขาจับคู่เป็นตัวเด่นทั้งหมดนี้คือตัวเด่นตามสูตรของเขา
ทำไมนี่ครับตัวเรียน
แมนสูตรผู้อื่นบ่เด่นเขาว่ารู้แต่ว่าตามสูตรของเรามันเด่นตัวนี้เขาก็เอาขึ้นมาให้เมือง
งบ
เป็นไปตามสูตรส่วนงบน้อยเราให้ไปก็คือ59
งบน้อยดิ
50และก็ 93มีทั้งหมด3ตัว
โอ้ เออ
อันนี้เป็นชุดงบน้อย ก็คือว่าคัดเด่นได้เด่นมาอีกแล้วเทียนึง
อ่า
ตัวนี้เป็นเด่นแล้วบ่พอยังมาให้เป็นเน้นอีกเข้าไป เน้นอีกก็คือ59
อ๋อ
50และก็93ตัวนี้เป็นตัวเด่น
อ่า นี่
อันนี้เป็นตัวเด่นๆก็ลองไปพิจารณาเมืองบางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยบ่มัก บ่ชอบ59 50 93บ่ชอบชอบ90 ชอบ90ก็ลองพิจารณา90เมืองแต่ว่าตามสูตรของเรา90มันเด่นแต่มันไม่ได้อยู่ในชุดเน้น
เออ เออ
บ่ได้อยู่เป็นตัวเด่นก็คือเด่นอยู่แต่ยังบ่ได้เด่นมาก
เออ
ประมาณนี้เด่นแต่ไม่เด่นมาก ก็ลองไปพิจารณามึงค่ะ
อืม ฝากไปเป็นแนวทางด้วยหลายเนาะ
นี่อันค่ะถ้าบ่ชอบก็จับคู่เอาไหม ถ้าไม่ชอบก็ลองเอาเลข2กับเลข4ที่เป็นหลักสิบของเขา2กับ4แล้วก็ไปจับคู่กับหลักหน่วยล่างของเขามึงถ้าบ่ชอบที่เป็นหลักสิบที่เป็น5กับ9ก็ลองไปจับมึงแต่ว่าตามสูตรของเราถ้าเอาใจจริงของแอปนี้แอปมัก90คนนี้ในหลักเก้า
นี่แหละเขา
แต่ว่าในสูตรมันเด่นซื่อๆแต่มันบ่ได้เด่นหลาย ก็คือจังที่เราเคยบอกว่าสูตรของเขามันจะมีอยู่7สูตร เราก็จะมาขีดเมืองว่าอันใดเข้าว่าเข้าก็คือว่า9พวกที่เขาให้เป็นตัวเน้นนี่ผ่าน5สูตร
อื
ประมาณนี้
ม
ผ่าน5สูตรนอกนั้นก็เหลือ3สูตร4สูตรมันก็เลยเป็นแบบเด่นอยู่แต่ว่าได้เด่นคักไม่ได้เด่นมากเด่นเด่นน้อยๆประมาณนี้
อ่ะพี่น้อง FC ทุกท่านแคปหน้าจอครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
ลองไปพิจารณาเมือง
อ่ะแคปหน้าจอครับพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านชุดเน้นกับชีวิตที่59 50 593ส่วนตัวรองพี่น้องก็ไปพิจารณาเอาเนาะฝากไว้เป็นแนวทางเอาขอบคุณขอบคุณอีหลาเซนมีครับพี่น้อง FC ทุกท่านฮ้อนหลายพี่น้องเอาขอบคุณขอบคุณครับนี่ก็เป็นรูปแบบแนวทางของน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง FC งวดวันที่2พฤษภาคม 2567เพื่อโชคเพื่อหมาน แต่เองก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC มักรูปแบบแนวทางจากน้องเส้นหมี่ก็จังเอาน้ำเพิ่นได้อพี่น้องเด้อ บ่มักพี่น้องก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงไปส่วนตัว รูปแบบแนวทางกับมีเขามีหลุดเป็นธรรมดาแหละครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ เพิ่นกับเขาแน่หลุดแน่ เขาแน่หลุดแน่ งวดที่ผ่านมาหลุด งวดนี้ก็บางที่อาจจะเข้าคือเป็นว่าแหละครับเพราะว่างวดเว้นงวดง่ายๆว่าของเราแนวทางของเราพี่น้อง FC ทุกท่านถ้ามันได้หลุดแล้วมันก็กลับมาเดินต่อคือเก่าครับพี่น้อง ก็ฝากไว้เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับถ้าพี่น้อง FC บ่เข้าใจ ก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันฮ้อนแห้งพี่น้องแอดเองถือกล้องบ่ได้โดนแล้วก็ โทรศัพท์ก็ถ่ายบ่ได้โดนอีกพี่น้อง FC ต้องฟ้าวเร่งฟ้าว เฮ็ดให้มันแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่าน พี่น้องก็ย้อนกลับไปดูใหม่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อย้อนกลับไปเบิ่งเอาเพราะว่า ถ้าถ่ายโดนมันเด้งหายไปเลยนะพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะก็ฝากไว้เป็นแนวทางโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆกันสุขุทุกคนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้อย่าลืมพี่น้องฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ SF และลง สวัสดีครับ